为护万物不灭。
ปีศาจงูทองคำภูเขาหิมะนี้มีที่มายังไงวางมาดใหญ่โตเช่นนี้เมื่อก่อนก็ไม่เคยได้ยิน
เช่นนั้นก็แสดงว่าเจ้าไม่ชอบซื้อสมบัติเหล่านี้ ปีศาจงูทองคำนี้ไม่แน่ อาจอยู่มานานกว่าข้าซะอีก
แก่จัง เป็นปีศาจโบราณเหรอ อ๋อ เมื่อกี้ข้าหลุดปากเผลอพูดอะไรที่ไม่ควรพูดออกไปหรือเปล่า เขาบอกว่าผู้ที่อายุคราวเดียวกับท่านล้วนไม่เหมือนท่านที่ คำพูดนี้ก็เหมือนจะไม่ถูก ออกคำสั่งลงมือสังหารข้าล้วนถนัด แต่เรื่องปลอบใจคน ข้าใจสู้แต่กำลังไม่สู้ เอิม ข้าหมายความว่า อายุของท่าน ท่านไม่พูดก็ไม่มีใครมองออก ขอโทษข้าพูดผิดไป เรื่องปลอบคนทางอ้อมแบบนี้ไม่เหมาะกับข้าเลยสักนิด
เจ้าถือสาที่ข้าอายุมากกว่าเจ้าจริงเหรอ
ข้าไม่ถือสาข้าไม่ถือสาเลยสักนิด แต่อันที่จริง นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าเลยท่านก็ไม่ต้องใส่ใจความคิดของข้าหรอก
ข้าใส่ใจ ทั้งสามแดนใครบอกว่าข้าอายุมากได้ มีเพียงเจ้าที่ไม่ได้
เซินจวินอย่าพูดจาเช่นนี้เลยจะดีกว่า
ภูเขาสูงหนทางไกลจะเพิ่งจะหาย ให้เจ้าขี่หลัง
ไม่ต้อง ทางแค่นี้ข้าเดินเองได้
เช่นนั้นข้าจูงมือเจ้า
สิงจือตรงหน้านี้ไม่ใช่สิงจือคนเดิมสินะ สิงจือที่เป็นแบบนี้ จะให้ข้ารักษาระยะห่างกับเขาได้ยังไง